สบายดีพี่น้องสบายดีลุงป้าเมิดสุผู้สุคนหมดสุบองสุบอนพี่น้อง กะตอนนี้ก็หากะมาแต่เฮือนพ่อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเฮือนพ่อใหญ่ อันอยู่ แจนานี่แหละพี่น้อง บ่อนพ่อหวันเพิ่นไปถ่ายคลิปมื้อก่อนนะพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้ก็ ไปครบ ทีมงาน ไปกับทีมงานพ่อช่วยเลี้ยงพี่น้องมีแม่น้อย กับพ่อหวันแล้วก็เอื้อยอ้นใหญ่ แล้วก็ น้องท็อปแล้วก็ <laughs> พ่อแม่น้องท็อปพี่น้องไปนำกันกะรถ แม่น้องท็อปนี่ล่ะพาไป ไปเบิ่ง การเป็นอยู่ของเพิ่นพี่น้องไปเบิ่งสภาพความเป็นอยู่ แล้วก็เอาของ เล็กๆน้อยๆพี่น้องเป็นน้ำใจอะไป ไปให้เพิ่นพี่น้องไปช่วยเหลือกันเลยพี่น้องเนาะ เป็นเพื่อนมนุษย์คือกันพี่น้องเอ้ย ก็ หากันมาฮอดอีกนี่พี่น้องบ่กุ้งก็ยังบ่ทันลงตะรถพี่น้องเอ้ยซะเมื่อยก่อน แล้วก็ ส่วนทีมงานก็เข้าไปในหมดพี่น้องเข้าไปนั่งกินน้ำเย็นน้ำหยังจังได๋บ่กุ้งก็สิเข้าไปคือกันพี่น้องส่วนน้องอานนท์กับสาวมิงก็ อยู่ในคือกันพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิตำข้าวปุ้นนี่แหละพี่น้องกิน เดี๋ยวจังได๋สิเข้าไปในนะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง เข้าไปเบิ่งทีมงาน <laughs> ทางด้านใน อากาศเย็นนะพี่น้องทางด้านในส่วนอยู่นอกร้อนๆพี่น้อง มันมีห่มอยู่ในนั่งซุ่มนุมกัน นั่งเสมื่อย
สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มามามา
สบายดีพี่น้องสุขุมสุคน หากนมาแต่ เพื่อนอัน จักเราสื่อหยังของคนใหญ่
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อสื่อนั่นแหละ
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ซื่อ
พ่อใหญ่ชื่อเราใหญ่เด้
อ๋อพ่อใหญ่
ก็เลยเอิ้นพ่อใหญ่
พ่อใหญ่
เอาว่าได้นี่ซักมาแต่อันห้าน้องน้องพรกับอันน้องอัน
พ่อใหญ่
ทอง
ทอม
ท้องพอด
น้องพรน้องทองพรทอง
ลูกเราสองคน
ลูกเรา ไม่ใช่ไม่ใช่
เราไม่ได้เถ่า
เอาพ่อน้องท็อป
เจ้า
กับ
ฝากเด้อเจ้า
ไออ้นน้อย
สบายดีพี่น้อง
ฝากช่องนี้เด้อเจ้า เราไล่ผ้ามวลเจ้าหน่อยเราไล่สองเพลงให้ฟัง
<laughs> ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ กับซ่องม่วนๆเนาะ
เบาไล่พามวน
กับบท กับบทเพลงม่วนๆพี่น้องเพราะๆ
จะห้องเพลง จะห้องเพลงประมาณสามเพลงจากสิบนาที
นอนลูก
อานนท์
มานั่งเล่นมาซุ่มกันพี่น้อง
จะสบายดีแล้วบ่ลูก
ไปดีลูกป้าเด้อจ้าใส่หมวกมา
ไปเองนี่แหละ
ปลดให้ลูกใส่ฮอน
ใส่ซุปเปอร์แมนนะจ๊ะ
ว้ายส่งผม
ห้องอยู่นี่แหละ
พี่น้องมื้อนี้เพิ่นหาการอาบน้ำแล้วนะ
ห้องปลาอ้วนใหญ่ฟังแหละ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งทรงผมแม่เพิ่นตัดให้โอ
ซุปเปอร์แมน โอ้ย้ซุปเปอร์แมน แห้งขนาดเลย
ของใส่ตู้วะ
ห้องตู้ก็ได้ห้องสดก็ได้แล้วจะป้าว่า
อ่าเดี๋ยวได้ไปทิมนะเอื้อยเอาให้นะหั่นนะ
ตู้เดี๋ยวให้อันอัน
เออ
เอื้อยลุงเอาให้ไปสิทิมของเอื้อยจ้ะบ่ลูก
กระดาษ
อืม
จะบอกเรียบร้อย
เลี้ยงอย่างเดียวน้องเนอะ
เดี๋ยว
ดินน้ำเดียว
เออ
ขี้ลายเพื่อน
แม่
เดี๋ยวจัดให้เลยสาม
ขี้ลายเขาว่ะ
ไอ้ขับก็
เพลง
จะยังได้อีช่าง
มาเนาะ
ไอ้ท็อปเขาเฮียน
บ่มาลินน้ำน้องอนนท์
บ่ได้เอาไอ้ท็อปมานำ
อานนท์ขอบใจแล้วบ่ขอบใจแม่น้องท็อปแล้วบ่เอาขนมมาฝากเด้กินนี่
ทางนี้ทาง ขอบ นี้ ใจละลายเด้อ
เดี๋ยวจัดให้
ซื้อขนมให้น้องอนนท์ ใจละลาย
ทั้งทั้งเปิดช่องทั้งโปรโมทให้
อันอนนท์กิน
แม่นเลยนะ
นี่นี่ลงนี่
ดามดีบ่โปรโมทปานใด
เด้เด้เอาเด้
เข้าไปติดตามก่อนเด้อ
ได้นี่ โอ้ยขอบใจ
ป้าเพิ่น
ไป
หลาย
ก็กำลังอัน
เอามาเลยไปเอามาเลยไปเอามาเลยของหนึ่ง
ป้าเพิ่นก็กำลังต้อน
มาพี่น้อง มารวมตัวกันได้อพี่น้องมื้อนี้
ให้มันได้ก่อนให้มันแทกก่อนให้มันได้มันแทกก่อน
กินตำข้าวปุ้นหากันแล้วเด้อพี่น้อง อันส่วนอันคลิปกินนะไปเบิ่งอยู่ ซ่องอ้นมหาไซเด้อพี่น้องเด้อ
มาจ้าพี่น้อง
เพชรเพชรพี่น้องมามามา
เด้อ ฝีมือป้าป้าอ้นนี่แซ่บเลยเนาะ ว่าเผ็ดกับบ่เผ็ดคือได้กิน
เอาจะเอามาอันเพชรเนี่ยจะนำละเออว่าจำ
หนาบ่เรื่องหอนทอง เด้อไอ้ฝ้าย
มาเด้อไอ้ฝ่ายเด้อ
กินตำน้ำน้องอานนท์เด้อจ้าบ่แม่น
กินนี้แล้วก็ส่งมาแต่บ่ทันได้ตอบถ่ายคลิปแล้วก็เด้อเด้อจึงตอบเจ้า
เออไอ้จงมาบ่
งามงามตัวนี้งาม
เด็กดื้อ นั่นอานนท์กันพูดลูกพูด บายดียังลูกบายดีลูกไป
มาเด้อพี่น้อง
บายดี
กินยังบ่แล้วได้เลยนะ
<laughs>
เจ้าก่อนตามแซวเจ้าดอนกันยังบ่ทันได้ออกเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเด้
บ่กุ้งกินแล้วเด้อพี่น้อง กินไปสองจานนี้เด้อพี่น้องตักสองจานใหญ่ๆ
อืม อานนท์บัง
แซ่บ
เอาบ่ลูกอัน เอานี่ นี่เอาเอา รวมตัวกันจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวจังหน่อยจะหาแนวเย็นๆกินพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเป๊ปซี่กับน้ำโค้กพี่น้อง <laughs>
เป๊ปซี่สไป
เอามาไว้ทางหน้าได้อเป๊ปซี่เด้อคือไปเสียมาทางหลังจังเออ
อานนท์ลิ้นเด้
เปล่าแล้ว
เออว่านอนลิ้นบ่
อานนท์ลิ้น
นัดนิ้วนิ้วยังเข้าไปเบิ่งมัน
กิ่งลิ้นจีวาบ่ล่ะ เอาเลยนั่น นั่น นั่น นั่น
เขาเข้าใจนะเขาได้แล้วมันตรงนี้เข้าใจ
มาดิพี่น้อง
มาเบิ่ง มาเบิ่งด้านนี้พี่น้องปูกับหลานหยอกกัน
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระปูเนี่ยกระปูเนี่ย
จับปูใส่กระด้งบ่
กระปูจะกระโหลกเนี่ยนี่จับปูสกุปดีกว่า จับปูสกุปพวกเนี่ยนะนี่นะนี่นะนี่ เนี่ย
แน่เบิ่ง
สุดกับสุดคักถ้าได้สุดซุปเปอร์แมนวะ
แมน
ซุปเปอร์แมน
ซื้อซื้อไหมวะเนี่ยหืม
ชื่อโดนแล้ว
ไปแล้ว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 
นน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 
กระเป๋าเงินไปไหนน่ะ
จังหวะฟัง
ไอ้หน้าบ่ของไอ้หน้าแล้วฮะ
เปิดเดินบ่มีเงินเปิดบ่มีเงินแกงถิ่มเลยเนี่ย
โอ้โห
เพิ่นเบิ่งมีเงินเออกระเป๋ามีเงินทำไว้สิเนาะ
บังแดดให้ลูกด้วยพี่น้อง
โอ้
ขยับไปขยับมา
ยน้ำลายไหลไหลอะน้องเนี่ยหืมเนี่ย
ลุยอนนท์เนี่ยลุยตลอดเลยลุยมอง
พูด
นนสาย
เก่านั่น
พูด
เลย
เราให้ตังใครตังใครหรอ
โอน นั่นตังไข่
ตะไคร้รถตะไคร้
ตังใครมั้งตังใครตังใครตังใครเด้อตังใครเด้อไฟบ่ตังแล้วแม่
ลุงป้าบ่ลูก ตังไข่ ตังไข่ก่อน บ่ได้บ่ได้
กะหากะพากันมาพร้อมกันกี่นี่พี่น้องน้องพะวัน
เออมากันแต่คุณจะ
ไปนะ
อืม
สามพ่อลูกคนเลย
สาวมิงกับน้องนนท์ก็บ่ได้ไปเด้อจ้ะ
บ่ได้ไปมันไกลเนาะเพราะว่า
ไปแล้วก็สบายใจพี่น้อง
บ่
อืมสบายใจ
เอ้ยไปเห็นแล้วไปเลยเลยช่วยเหลือแล้วก็สบายใจ
ไปชื่อว่าจังไดก็สร้างเนาะ
เออเพิ่นสิว่าจะได้ก็สร้างเลย
สบายใจเฮา
เอาก็เห็นนำกันแหละเนาะ
อืม
นั่นนั่นเอาของเพิ่นติลูกอันนี้นี่พุ่นพุ่นพุ่นเอามาเร็ว
เอ้า
เอามาลูก มาเร็ว อืมนี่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 
ดื้อคักพี่น้อง
ลุยเด็กลุย
พอวันเปลี่ยนชื่อให้น้องอนนท์แล้วเด้อพี่น้องเด้อเป็นกระปูเลย <laughs> จับปูใส่กระด้ง <laughs>
ปูใส่กระด้ง
เป็นน้องกระปูแล้วบัดนี้
เอา ไปใช้เลยลูกอ่ะ ไปอยู่น่ะเอ้า เพิ่นหากามนำแล้วน้องนนท์ก็ได้ นอนแล้วก็แม่อาบน้ำให้ สดชื่นแล้วน้องเนาะใช่ใช่ บังแดดบังแดด
<laughs> บางแดดก็บ่อยู่ไปตลอดพี่น้อง
นั่นแหละ บังแดดก็มาอยู่ นั่นเอ้ยนี่ตรงนี้ นี่นี่นี่ ว่าอยู่มุมเก่า เจอเจอเจอ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อความดื้อความซนของเพิ่นเด้อพี่น้อง
เบิ่งเด้อ ลงไปแล้ว
อยู่นี่เย็นคักเนาะใส่มิงเนาะ
นี่
อ่าอานนท์
อากาศก็กำลังกำลังพี่น้องจ้า
บรรยากาศดีๆจ้าพี่น้องจ๋า
ใกล้ ใกล้จะค่ำแล้วเดี๋ยวนี้กะ นั่น
อุ้ย
นอนกะเลาะลิ้นพี่น้องแต่ละมือ
อุ้ย ฝากช่อง
แต่ละวัน
น้องอานนท์รัชนนท์ด้วยพี่น้องเด้อ
ฝากนะเด้อจ้าพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้
ฝาก
น้องกระปู <laughs>
น้องกระปู
พอวันตั้งชื่อให้ใหม่น้องกระปูพี่น้อง
นะ
<laughs> จับปะจังได๋ก็จับปูใส่กระด้ง
กระปูใส่กระดงโพดเฮียนปากเฮียนว่าวบ่ลูก
ดื้อคักพี่น้อง ป้าป้า
แปะ อ่ะว่ากับป้าลูก ป้าฝ้ายอันนั้นกำลังเฮียนว่าวเด้อว่าดู ว่าเด้อ บอกกับอ้ายอันมีผู้เด้อลูก อ้ายมีผู้ อันนนขี้ดื้อเด้อฟังอยู่เด้ ฟังอยู่จ้าพี่น้อง
รู้จักความได้พี่น้องเพิ่นใหญ่เลยพี่น้อง
ฟังแต่เพิ่นเว้าบ่ได้ เพิ่นฟังเพิ่นฮู้หมดเวลาพ่อแม่เว้าหยังหั้น
ฮู้หมดพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฟังความ <laughs> บอกให้ฮู้หมดแต่บ่ฟังความ
ฮู้เบิด แต่บ่ฟังเท่านั้นแหละ
เอาเด้อ แฮ่ นั่น นั่น อันนี้คนดื้อลูกเนาะ
จะสั่งอะไรหนึ่งเนาะเออเอิ้นมาลูกมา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  มามามา เอิ้นมาเด้อพี่น้อง เอิ้นรปภ
หึ
<laughs> เฝ้าห้องให้แต่ละมื้อ
รปภพาห้องบ่
นี่ แปะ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 
มาถ่ายรูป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  แชะ เอาถ่ายรูปกันยิ้มกันกันยิ้มยิ้มยิ้ม กิ๊ก
แม่เบิ่งแม่
โอ้แอบเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นแอบก็เป็นเด้อพี่น้อง
แอบดู
อื้ออื้อแก้วตาดวงใจของพ่อ
กับกับลูก เพิ่นเอิ้นเบิ่งกับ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 
พี่น้องเบิ่งเบิ่งผมเพิ่นพี่น้อง เบิ่งทรงผมเพิ่นนี่
ส่งผมกระโปะพี่น้องจ้ะ
แม่ตัดให้ เฮ้ย เนาะมัดหล่อเลยอานนท์พออ่านให้ยากหน่อย
ก๊อกแก๊กแก๊กแก๊ก
เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง
ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพี่น้อง ฝากช่องน้องอานนท์รัชชานนท์เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากนะเด้อจ้าพี่น้องฝากติดตาม
แล้วก็ฝาก ช่อง น้องท็อปถิ่นสวรรค์เด้อพี่น้อง แล้วก็ทีมงานลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงพี่น้องทุกทุกช่องพี่น้อง
นี่จ้า
ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสิไล่มากก็ไล่พี่น้องเนาะนั่นเอาเป็นสั้นๆพี่น้องขอฝากช่องทีมงานเนาะ
หลายแม่ ทุกๆคนจ้า
ทุกๆคนของทีมงานลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงพี่น้องฝากมาทุกช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากเข้าไปติดตามเลยจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อันนั้นบ๊ายบาย